แอนตื่นเต้นมาก ๆ เลย เพราะว่าแอนอยากร้องมาก ตั้งแต่แอนเป็นเด็กแอนเห็นคุณแม่ดูแล้วแบบมามีหนูอยากไปร้อง
รายการนี้
รายการนี้แล้วทีนี้ก็คือได้ทำจริงๆแล้วต้องขอบคุณทาง Miss Universe Thailand ที่สร้างโอกาสให้แอนมาร้องเพลงมาโชว์ความสามารถนิดนึง
เออแล้วเราสนิทกันอยู่แล้วกับตัวมัจฉาเองอะไรอย่างนี้เป็นเพื่อนสนิท
ใช่มาฉับเป็นเพื่อนแอนอยู่แล้วค่ะ ขอให้เขาทำดีที่สุดในวงการที่เขาอยู่ทำให้ดีที่สุดใน พวกเพลงที่เขาสร้างมา เพราะว่าแอนรู้ว่าเขาจะไปไกลในด้านนี้ แล้วถ้าเขาวันหนึ่งอยากลองอะไรใหม่ ๆ ก็ยินดีรับมือเข้าในครอบครัวของ Miss Universe Thailand
แต่แฟนคลับ ได้เฮนะเห็น
ช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่ใกล้จะบินแล้ว เลยแอนก็เอาเวลาไป train ไปโฟกัสในเรื่องที่แอนต้องพัฒนาก่อนที่จะบิน เพราะว่าเวลามันน้อยมาก เป็น fan meet and greet แรกสำหรับแอนนะคะ หลังจากที่แอนได้รับมงของ Miss Universe Thailand นะคะ แอนตื่นเต้นมาก ๆ เลย เพราะว่า ตอนแรกแอนไม่เคยคิดว่าจะมีคนติดตามเยอะขนาดนี้แล้ว พอเห็นเลขในด้อมแบบขึ้นไปเรื่อยๆ แอนก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากได้รู้จักทุกคน แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งก่อนที่แอนได้บินไปเอลซัลวาดอร์ที่จะมาพูดคุยกับทุกคนแล้วก็มา have fun มา enjoy ด้วยกันค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นการเรียกร้องของแฟนคลับด้อมแอนโทเนียใช่ไหม
อะไรนะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นแฟนๆเรียกร้องสำหรับการจัดแฟนมีตครั้งนี้มา
การเรียกร้องจากแฟนคลับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าการที่แบบมีแฟนคลับมันไม่ได้ง่ายๆเนาะคนเขาเอาเวลาของเขาแบบสละเวลาของเขาเพื่อที่จะมา support เรามาส่งกำลังใจให้เรา มาดูเราที่บนเวทีแล้วก็มาทำ fan art แต่ละอย่างใช่ไหมคะมันเป็นอะไรที่แอน
อืม
appreciate มาก ๆ เลยค่ะ
ครับวันนี้เอากิจกรรมอะไรมาทำร่วมกับแฟนคลับบ้างครับ
ก็มีทำการกุศลด้วยกันนะคะ Little Steps ไปด้วยกัน
อ่า
ก็ เราไม่ได้เสียอะไรตอนที่เราช่วยเหลือสังคมแอนก็อยากมา แบบ encourage มา inspire คนมาทำด้วยกันค่ะเราก็จะมีกิจกรรมเล็กๆ มาเล่นเกมด้วยกัน จะร้องเพลงด้วยกัน
มีเซอร์ไพรส์ไหมจ๊ะให้กับแฟนคลับด้อมแอนโท
อยู่แล้วค่ะ
เออ
แต่ถ้าหนูบอกตอนนี้ก็จะไม่เซอร์ไพรส์
ไม่เซอร์ไพรส์รู้แล้วแต่ว่าเราเตรียมตัวเตรียมใจที่แฟนคลับเขาต้องเซอร์ไพรส์กับเราแน่นอนเรา คิดว่าฝันอะไรไว้ว่าแฟนคลับเขาจะทำกิจกรรมหรือทำโปรเจกต์อะไรให้เรา
จริงๆแค่ที่ทุกคนมาวันนี้ก็พอสำหรับแอนแล้วค่ะ แอนไม่ได้
อืม
อยากได้ อะไรมากมายแค่happy
อืม
ที่ทุกคนมาอยู่ข้างๆแอนวันนี้ค่ะ
อ่ะแอนถามถึง
อืม
feedback นิดนึงล่าสุดเราได้ไปออกรายการนึงแล้วก็ feedback ค่อนข้างดีเลยกับการที่แบบเราไปร้องเพลงมา
อ๋อเมื่อวานใช่ไหม
ลองข้าม
รู้สึกยังไงบ้าง
ช็อกค่ะ จริงๆ แอนก็ดูพร้อมกับทุกคนเนาะแอนตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าแอนอยากร้อง อยากร้องมาก ตั้งแต่แอนเป็นเด็กแอนเห็นคุณแม่ดูแล้วแบบมามีหนูอยากไปร้อง
รายการนี้
รายการนี้แล้วทีนี้ก็คือได้ทำจริงๆแล้วต้องขอบคุณทาง
อืม
Miss Universe Thailand ที่สร้างโอกาสให้แอนมาร้องเพลงมาโชว์ความสามารถนิดนึง
เออแล้วเราสนิทกันอยู่แล้วกับตัวมัจฉาเองอะไรอย่างนี้
เออ
ใช่มาฉับเป็นเพื่อนแอนอยู่แล้วค่ะ
เป็นเพื่อนสนิท โป๊ะเลยเนาะ
โอ้แค่ครูแรกเขาก็
<laughs> ไม่แค่แผ่นป้ายก็รู้แล้วทายถูกแล้ว
ใช่เขาแอนโทเนียหนูแบบอ่ะโอเคกลับบ้าน
เออโอเคจบอืม
เก็บของกลับบ้าน
เป็นยังไงบ้างครับเห็นมีการพูดถึงความประทับใจกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม จริงๆอ่ะแอนได้รู้จักมาฉัดตั้งแต่แอนเป็นเด็กแล้วเราไปเตะเทควันโดด้วยกันเราไปเรียน
ครับ อืม
แบบ after school activities ด้วยกันเลยแอนได้เห็นความพัฒนาของน้องแล้ว เห็นว่าน้องมีความสามารถที่เยอะมากแล้วภูมิใจใน
เออ
journey ของเขาแล้วแอนรู้ว่าเขาจะไปได้มากกว่านี้
อืมแล้วเห็นในรายการเรามีการแบบว่าชวนเขามาลงด้วยล่าสุดตกลงได้ไหมชวนได้ไหม
อืมเห็นแอน เออ ใช่เห็นแอนพูดเออแต่
ตอนนี้ยังไม่รู้ค่ะ แต่ว่า ขอให้เขาทำดีที่สุดในวงการที่เขาอยู่ทำให้ดีที่สุดใน พวกเพลงที่เขาสร้างมา เพราะว่าแอนรู้ว่าเขาจะไปไกลในด้านนี้ แล้วถ้าเขาวันหนึ่งอยากลองอะไรใหม่ๆ ก็ยินดีรับมือเข้าในครอบครัวของ
ตัวเอง
Miss Universe Thailand
แต่แฟนคลับได้เฮนะเห็นแอนพูดบอกว่า
เออ
ฉันพร้อมที่จะส่งมงต่อให้เธอ
ใช่มาสิเดี๋ยวส่งมง
อยู่
เออ
ให้
แล้วค่ะ
คำพูดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้อง support เพื่อนไปถึงจักรวาล
อืม เออเรามีคุยกันไหมวันนั้นนะว่าเออเธออยากมาลงไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าแฟนก็เรียกร้องตัวมัจฉาเองมาหลายปีเหมือนกัน
อืม
ใช่ จริงๆ ไม่ได้มีแบบพูดจริงจังหรืออะไรแค่พูดไปเล่นๆก่อนเผื่อเขาอาจจะเปลี่ยนใจ
อืม ใช่อันนี้ตอบ
อืมแล้วเขามีแอบมาถามบ้างไหมแบบว่าอุ๊ยตอนประกวดมันเป็นยังไงแบบจะต้องเตรียมตัวไงอย่างนี้มีถามไหม
ก็ถามบรรยากาศก็อยากรู้อยู่แล้วแบบเพื่อนๆตอนอะไรเกิดขึ้นเราก็แบบอัปเดตกันแต่ว่าไม่ได้มากกว่านั้นค่ะ
อืม
อ่ะ
เออ
ไปเรื่องความพร้อมตอนนี้เป็นไงบ้างตัวแอนครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
มากกว่า100ค่ะมันก็ต้องมากกว่า100เพราะว่าเราไปถึงมาถึงจุดนี้แล้วเราก็ต้องไปมากกว่านี้ต้องไปสู่ความสำเร็จของเราค่ะ
อืม 26สนามบินแตกแน่นอนใช่ไหมตัวแอนโทเนีย
I hope so <laughs> คาดหวังแต่ว่าแอนก็รู้เนาะวันก็เป็นวันพฤหัสมันเป็นวันธรรมดา
คาดหวังเออฉันคาดหวัง <laughs> ฉันคาดหวังใช่ อืม เออ
ถ้าใครมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ฝากไปดูที่โรงหนังละกัน
ครับพี่ขออนุญาตเข้าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องดราม่าสักนิดนึงเขาบอกว่าแอนไม่อัปเดตโซเชียลเลยกับกระแสเรื่องนี้แอนมีอะไรจะตอบหรือเคลียร์ไหมเพราะว่าหลายๆคนอาจจะรู้แหละว่าแอนก็ต้องเตรียมตัวที่จะไปคว้ามงสามให้กับประเทศไทย
เออ เออ เออ
ใช่ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่ใกล้จะบินแล้วเลยแอนก็เอาเวลาไป
อืม อืม
train ไปโฟกัสในเรื่องที่แอนต้องพัฒนาก่อนที่จะบิน เพราะว่าเวลามันน้อยมาก แล้วแอนก็พยายามอัปเดตมากที่ที่แอนทำได้ แล้วบางครั้งแอนก็ลืมเหมือนทุกคนบางครั้งก็ลืมบางครั้งไม่มีอะไรลง แต่แอนก็เข้าใจทุกคนอยากรู้ว่าทำอะไรอยู่แต่ว่า
แต่หนูเห็นกระแสนี้ใช่ปะ
เห็นค่ะเห็นค่ะ
เออหนูอยากทำความเข้าใจอะไรกับตัวแฟนคลับที่เขาไม่เข้าใจหนูไม่ได้ติดตามพัฒนาการของหนูแต่ว่าเขาเพิ่งจะมาติดตามอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวหนู
อืม จริงๆ กับทุกเรื่องใช่ไหมคะ ก่อนที่เราสร้างความคิดเห็นหรือว่า jump to the conclusion ขอให้เข้าใจสถานการณ์ก่อนก่อนที่จะมาพูดอะไรแบบ judgment หรืออะไรประมาณนั้น แต่ว่ามันไม่ได้แบบ Offend แอนหรืออะไรแอนก็เข้าใจค่ะ แต่ว่าอยากให้คนอื่นเข้าใจแอนด้วย
แต่แอนก็ไม่คนไม่ได้เล่นโซเชียลบ่อยอยู่แล้วตอนนี้คือ
แอนเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูงมาก แล้วตอนนี้เป็นเวลาที่แอนกำลังปรับตัวเองด้วย เพราะว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับแอนแล้ว ตอนที่เราลองอะไรใหม่ ๆ หรือว่าเข้างานใหม่ หรือวงการใหม่ เราก็ต้องเอาเวลามาปรับตัวมาปรับ habits ของเราด้วย แต่ว่าแอนจะทำให้ดีขึ้นแอนก็อยู่ในช่วงที่พัฒนาตัวเองอยู่แล้วค่ะ
หนูรับมือกับดราม่ายังไงเพราะว่าหลังจากเนี้ย จนถึงตัวประกวดอะยังไงมันต้องมีขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
อยู่แล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกัน แล้วแอนเชื่อว่าโอ้แอนไม่ได้เชื่อแต่ว่าแอนรู้ว่าแอนทำทุกคน happy ไม่ได้แอนก็พูดมาเสมอแล้ว แล้วแอนก็จะโฟกัสในคนที่ support แอนคนที่ส่งกำลังใจแล้วก็ความรักให้แอนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แท้จริง แล้วอะไรที่ negative แอนก็ให้มันผ่านไปเข้าหูหนึ่งออกอีกหูหนึ่งถ้ามันเป็นอะไรที่ดีแอนก็จะรับเป็นบทเรียนรู้ แต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่แบบ แค่เพราะว่าเขาไม่ชอบหรือว่าเขาไม่ support ก็ให้เขา ใช้แพลตฟอร์มของเขาเป็น ให้เป็นที่ระบาย แต่ว่าขอให้เอาเวลาไปทำอะไรดีๆ ไปพัฒนาตัวเองบ้างค่ะ
อืม แต่เป็นคำแนะนำดีๆหนูก็เอามาปรับใช้ให้กับตัวหนูใช่ไหม
ใช่อยู่แล้วค่ะ
อืมหรืออ่ะ
แอน แอนกับเรื่อง speech ของเราแล้วตอนนี้เราได้มีการ train การฝึกไปยังไงบ้างเพราะว่าเหมือนแฟนนางงามหลายคนก็ยังบอกว่าเวลาแอน speech แอนยังแบบว่ามีความเอานะความเป็นน้ำมาเหมือนยังไม่เข้าเรื่องสักทีเดียวเวลาตอบคำถามเนี้ยลูก
อื มค่ะ ก็เหมือนที่แอนบอกเสมอค่ะแอนก็มี train ทุก
อืม
ทุกทุกอาทิตย์กับครูแล้วก็ซ้อมตอบคำถามอยู่แล้วค่ะ
อืม
ครับอ่ะสุดท้ายละกันให้แอนเชิญชวนหน่อยครับสำหรับคนที่อยากจะไปส่งแอนที่สนามบินในวันที่26ต้อง
26
นี้
ใช่26ไง
16 ผ่านไปแล้ว
เมื่อกี้เธอพูดไป 10อ๋อ26ฉันพูด26นี่ฉันระวังฉันรีบ เชิญชวนหน่อยแต่งตัวสีอะไรให้เหมือนกันนัดกันเลยสำหรับทีมลูกหลานยาโม
อ่า ค่ะก็ ฝากทุกคนนะคะ ถ้าว่างมาส่งแอนที่สนามบินได้นะคะ วันที่ 26 นี้เจอกันที่สุวรรณภูมิ 6 โมงเย็นนะคะ ใส่สีส้มก็ได้นะคะ สียะโม เพราะว่าหลานยะโมจะโกจักรวาลนะคะ แล้วก็ฝาก ส่งกำลังใจให้แอนแล้วก็ support ด้วยนะคะ มาถึงสุวรรณภูมิแล้วก็ขอแบบ positive energy นะคะ
เออ
เพราะว่าอันนี้เป็น journey ไม่ใช่แค่แอนคนเดียวแต่ว่าของทุกคนด้วย
ที่บอกมาโน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ